มองเห็นต้นอ้อโดนลมข้างวัดวันนี้ ก็นึกถึงภาวะวิกฤตโควิด -19 โควิดจะมาสักกี่ระลอกก็ตามทีนะโยม อาตมาเชื่อว่าคนเก่งคนแกร่งและคนที่ทำตัวเหมือนต้นอ้อโดนลมสักเท่าไหร่มันก็ไม่หักสักที เขาก็อ่อนพลิ้วไหวลู่ไปตามลมต้นไม้ใหญ่ๆซะอีก ที่ว่าล้มไปหลายต้นเมื่อโดนพายุแรงๆมาแข็งกระด้างเกินไปไม่โอนอ่อนไหวตาม อาตมาเชื่อว่าเราอยู่ได้นะโยมอยู่ได้จริงๆ เชื่อว่าอยู่ได้ ในภาวะวิกฤตแบบนี้หลายคนที่กำลังจะล้มก็เชื่อว่าโยมล้มอย่างน้อยๆมันก็ไปข้างหน้าได้เร็วกว่าเดิมอีกวาหนึ่งใครที่สะดุดแล้วหัวทิ่มไปข้างหน้าก็เชื่อว่าโยมไปได้ไกลกว่าเดิมอีกตั้งเป็นวาสองวา นะเชื่อว่าอยู่ได้ อยู่ได้ด้วยทฤษฎีของการที่ไม่รอขอพรจากใคร ต่อให้พระอวยพรขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นขอให้พระอวยพรเท่าไรก็ตามทีไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับใจที่ตั้งไว้ดีของโยมเองอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบว่าเราจะปรับผ่อนสั้นผ่อนยาวเราจะอยู่ให้ได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ เชื่อว่าโยมมีปัญญามีสติมากพอที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่าด่วนที่จะใช้ความฟุ้งซ่านของใจ ในนิวรณ์ห้าอย่าใช้ความฟุ้งซ่านของใจ ให้ใจมันฟุ้งซ่านไปมันก็จะคิดหาวิธีไม่ออก ดังนั้น ใน ภาวะแบบนี้ก็ต้องใช้ทฤษฎีของต้นอ้อที่ลู่ไปตามลมพลิ้วไหวถ้าหากว่าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องว่ารายจ่ายเนี่ยถ้ามันท่วมรายรับ รายจ่ายมากกว่ารายรับยังไงก็อยู่ไม่ได้ ในสถานการณ์แบบนี้นะเราทุกๆคน คงต้องเหมือนต้นอ้อแล้วล่ะที่จะต้องพลิ้วไหวไป ปรับเข้าให้ได้ขึ้นลงสูงต่ำผ่อนสั้นผ่อนยาวต้องปรับเข้าให้ได้ และเราจะอยู่ได้จริงๆเชื่อว่าโยมอยู่ได้เราทุกคนอยู่ได้ มองต้นอ้อเป็นข้อคิดเตือนใจวันนี้ ขอเจริญพรผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะโยมนะ เจริญพร